ดีค่ะพี่พีค่ะ วันนี้นะคะพี่พีก็มีเรื่องมาเล่ามาแชร์เกี่ยวกับประสบการณ์การทำงานของพีพีเองนะคะ ตลาดยุคใหม่ digital marketing ที่ทำอยู่ปัจจุบันนี้นะคะ จะบอกว่า มันเป็นอะไรที่ตัดสินใจไม่ผิดเลยจริงๆนะคะ เพราะว่า ได้มาร่วมงานกับพี่ๆทีมงานนี้แล้วรู้สึกอบอุ่นมากๆ เพราะว่าพี่ๆเป็นมืออาชีพจริงๆ แล้วสอนงานเราให้เราเป็นมืออาชีพ มีเครื่องมือที่ทำให้เราได้ผลลัพธ์ไวขึ้นกว่าบริษัทอื่นนะคะ จริงๆจะบอกว่าพี่พีก็ทำมาเยอะนะคะ แต่ก็ต้องทำในแบบเดิมๆ ซึ่งเป็นอะไรที่ไม่ชอบเลย จนมาเจอบริษัทนี้ ซึ่งทำต่างจากบริษัทเดิมอย่างสิ้นเชิง อย่างแรกที่ต่างนะคะ บริษัทเดิมเนี่ยเรามีอยู่2อย่างก็คือ1หาคน อย่างที่2ขายของ แต่เมื่อเข้ามาบริษัทนี้แล้วนะคะ ไม่ต้องทำเหมือนเดิมๆอีกต่อไป เพราะว่าเขามีเครื่องมือและมีพี่ๆทีมงานที่เป็นมืออาชีพมาช่วยเราทำงานนะคะ จากการที่ได้ทำมาประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วเนี่ยนะคะ พีพีไม่ต้องไปหาคนที่ไหนเลย ไม่ต้องไปขายของที่ไหนเลย มีคนมาติดต่อหาพีพีเองนะคะ มีคนสนใจก็ติดต่อเข้ามาเอง มันเป็นอะไรที่เยี่ยมยอดมากๆเลย ซึ่งบริษัทอื่นไม่เป็นอย่างนี้นะคะ ถ้าเรายังทำงานแบบเดิมๆอยู่เนี่ย เราอาจจะเสียเพื่อนได้ใช่ไหมคะ เพราะเมื่อเราโทรไปหาเพื่อนแต่ละทีเนี่ย เพื่อนเขาจะคิดแล้วว่าเราเนี่ยจะโทรไปให้เขาขายของหรือจะไปขายของเขาใช่ไหมคะ ฉะนั้น ถ้าเรามาทำที่นี่นะคะกับทีมนี้ก็จะตัดปัญหาเรื่องนี้ไปได้เลย เราก็อยู่ของเราสวยๆนะคะ รอให้คนโทรมา รอให้คนติดต่อเรามาเองนะคะ แล้วก็พาเขาเข้าระบบอย่างที่เราทำอยู่แบบนี้นะคะ รับรองค่ะว่าเราไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องเสียเพื่อนและผลลัพธ์มาไวอย่างที่พูดแน่นอนค่ะ ใครนะคะที่ชมคลิปนี้แล้วนะคะ สนใจ อยากจะมาร่วมทีมกับพีพีนะคะ และอยากร่วมทีมกับพี่ๆที่เป็นทีมมืออาชีพนะคะ มีเครื่องมือสื่อสารที่ทำให้เราทำงานอย่างเป็นมืออาชีพ โทรมาที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ อย่าช้านะคะ รีบโทรมานะคะ ยิ่งสมัครเร็ว ยิ่งทำเร็ว ยิ่งได้ผลลัพธ์เร็วค่ะ